ก็ดีนะจะได้แนะนำลูกค้าอีก เราจะรีดมาแค่นี้นะคะ สังเกตไหม รีดมาแค่ตรงตรงเอ่อ ประมาณนี้ แถวๆนี้นะคะ นี่รัดขั้นตอนไปนิดนึงจริงๆต้องรีดปลอกแขนในก่อน รีดปลอกแขนด้านใน แต่มันจะยับนี่ช่างมันนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเราจะเก็บ เก็บด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง รีดแค่นี้ก่อน รีดแล้วก็พลิก พลิกด้านหลัง ใครรีดเชิ้ตได้จำได้ทุกส่วน รีดมุมไหนก่อนหน้าก่อนหลัง เสื้อตัวอื่นนี่เด็กๆเลยค่ะ เราก็ต้องใช้ที่รองรีดแขน จะสังเกตนะคะว่ากรีดแขนกับแนวตะเข็บมันจะต้องเป็นแนวเดียวกัน ถ่ายวิดีโอเหรอคะ <laughs> มันจะอัดเสียงเราไปด้วยใช่ไหมอ๋อ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแนวเดียวกัน แล้วก็หมุน รีดทีละส่วนทีละส่วน ส่วนปลอกแขนด้านนอกเนี่ยเราไม่รีดเพราะว่ามันจะโดนตอนที่เรารีดด้านนี้อยู่แล้ว แขนเชิ้ตต้องเป็นแขนกลม สาเหตุที่เป็นแขนกลมเพราะว่าเวลาเราใส่กับเสื้อสูทนะคะ สูทมันจะต้องกลม มันก็จะไม่ไปดันสูทให้มันกระเด้งออกมา หมุนรีดไปทีละขอบทีละ ส่วนทีละส่วน ไอตัวที่รองรีดแขนเนี่ยเราใช้อันใหญ่เกินไปก็ไม่ได้เพราะว่า มันใส่แล้วมันฟิตพอมันฟิตแล้วมันจะดึงเสื้อได้ไม่เยอะ ตรงนี้ท้องแขนมันจะไม่มีเกล็ดเลยมันเป็นโดนเราพับจนแบนเลย